พื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะแบบว่าแบบเคยแบบเขาเรียกอะไรอะแบบงอนงอนอะไรกันบ้างไหม
มีอยู่แล้วครับ
มีมีมีครับทำงานด้วยกันมาสี่ห้าปีทะเลาะกันอยู่ประมาณสองเรื่องครับ
เออ อ่า
เรื่องแรกเลยเรื่องแบบไปไปวันนั้นไปวิ่งครับไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งวิ่งเสร็จแล้วเขาก็มาแหย่ผมแล้วผม
เรื่องอะไรอะ เออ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  อย่าว่า
ก็เล่นเล่นเอ๊ะ
อ่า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 
แล้วผมก็
อ่า
ปัดมือไป
ร้อนร้อน
เออเหนื่อยไงเหนื่อยไง
ปัดเออไปโดนหน้าเขา
โอ้
โกรธเลยจ้า
โกรธเลยจ้า
ใช่ครับ
ทำไงตามง้อ
เราก็แบบว่าเอออีกวันหนึ่งเราต้องถ่ายงานด้วยกันครับเราก็เลยแบบเออเคลียร์กันก่อนก่อนที่เราจะไปทำงาน
อืมอืม
เพราะว่าเรากลัวว่าอ่าถ้าสมมติว่าเราไม่ดีอ่ะแล้วทำจะทำงานออกมาให้ไม่ดี
หน้าฉากออกไปใช่ไหม
ใช่เราก็เลยแบบเออเคลียร์กันไม่ชอบตรงไหนบอกกันอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งที่สองเรื่องตด
ซ้อมซ้อมเต้นอยู่
เรื่องอะไรนะ
เรื่องตด
จริงเหรอทำไมอ่ะ
วันนั้นคือซ้อมเต้นกันอยู่สิบ สิบคนสิบสองคน
เยอะมาก
เออเออเออ
เออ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 
แล้วอยู่ดีแบบมีกลิ่นขึ้นมาแล้วอยู่ดี
แล้วมันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์มา
เออ
แบบปีก็มาบอกว่ากันอ่ะเป็นคนตด
เอา
เออ
ก็บอกไม่ได้ตด
โอ้เรื่องอย่างนี้เรายอมไม่ได้นะที่มาใส่ร้ายเราเหมือนตอนเรียนอ่ะ
เออเสียหน้านะไม่ได้นะ
เหมือนตอนเรียนอะอืมอย่างตีหน้ามาหาว่าเราตด
แล้วก็เถียงกันเงี้ย แล้วก็เถียงกันเงี้ยตดไม่ตดตดไม่ตดตดไม่ตดอย่างเงี้ย
ใช่ไหมมี feel อย่างนั้นใช่ไหม
เออเถียงไปเถียงมาเลย
ฮะ
เออ
ไอ้เถียงตด
โกรธเลย
โกรธกันโกรธกัน
เลยใช่
อ่ะแล้วตกลงใครตด
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ทุกวันเนี่ยและมันมันแย่ตรงที่คนทำอ่ะไม่มอบตัว
เออเออเออ
ใช่แล้วกลายเป็นเรื่องให้เราต้องทะเลาะกัน
เออ ใช่ ไม่
ใช่
ไม่แต่เราก็ผิดที่เราไปยัดเยียดให้เขาไง
มอบ เราฝากไว้
แกล้งเพื่อนไง
เราฝากไว้เราอยากแกล้ง เออเราก็แบบสนุกสนุกของเราอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเขา
เออ
อ๋อ
จะโกรธแล้วเราก็โกรธอ่ะแล้วก็ไปขอโทษเราก็
อ๋อ
โกรธจริงจังเหรอ
แบบเออ
ตอนก็โกรธตอนนั้นก็โกรธ
กัน
เออก็
เออ
ใช่แต่นาน
โกรธแล้ววันนั้นซ้อมเต้นกันเหนื่อย
อันนี้มุมกลับ
ใช่
เนาะมันไม่ใช่ความจริงอ่ะ
กันการมีแบบไปทำอะไรให้ออฟเขาโกรธบ้างไหมเคยไหม แบบนองหน้าแบบว่าเออ
เราไม่มีเลยเหรอเพราะออฟเป็นคนที่ไม่จริงจังกับชีวิตก็เลยจะไม่โกรธอะไรง่ายๆไม่โกรธอะไร
ไม่น่า เอาจริงจังครับ แต่ว่าไม่ได้โกรธอะไรง่ายๆไม่ค่อยโกรธเออ
เออเป็นคนแบบ
ง่าย
ไม่ค่อยโกรธ
ชิลสบายๆอะไรเงี้ยเพราะความแบบเป็นคนขี้เล่น
ใช่ใช่ใช่
ๆเออเขาคิดเล่น
สบายๆเลยทำให้เพื่อนเนี่ยโกรธอย่างนี้ไง
อืมอืมใช่ใช่บางทีก็เล่นเยอะเกินอย่างเงี้ย
เออ เออ